สวัสดีครับ พบกับนายศิลปะนะครับในเกม LINE Rangers ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาอัพค่าศักยภาพให้กับเจ้าบากินะฮะ แต่ว่าก่อนที่จะไปอัพนะ ก่อนที่จะไปอัพ ดูทีมศักยภาพของผมก่อน ทั้งหมดเนี่ยมี สิบสอง ตัวนะครับ ที่อัพศักยภาพไปแล้วนะฮะ เออ สองพันหนึ่งร้อย ทุกตัวครับผม บรรทัดบน สิบ ตัวนะ บรรทัดล่าง สอง ตัว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บากิเนี่ยยังไม่ได้อัพเลยนะ ศักยภาพ แต่ว่าลูกแก้วอ่ะมันไม่พอนะครับ ซึ่งผมจะต้องรีค่าศักยภาพจากตัวเก่า อ่า รี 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 รีออกมา แล้วก็มาเอามายัดให้บากิ แล้วตัวที่ผมจะมารีในวันนี้นะครับ แต่แบบว่าไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่อัพแล้วดีกว่า อะไรเงี้ย เพราะว่าเราได้บากิ damage ไฟมาใช่ไหม ตัวที่ผมจะรีออกนะครับ นั่นก็คือเจ้าคิงนะ นี่ อัพไปแล้ว สองพันหนึ่งร้อย ลูกนะครับ คิง เดี๋ยวเข้าไปรีออกก่อนนะ damage ไฟ เอาออกนะครับ reset ผมมีตั๋วรีศักยภาพเนี่ย อยู่ แปด ใบนะครับ รีโดยใช้ตั๋วนะ อ่า นี่ มันจะคืนมาหมดนี่เลยนะครับผม กดตกลง บับ สวยงาม ตอนนี้ค่าศักยภาพของคิงเป็นศูนย์ สองพันทับ สองพันหนึ่งร้อย อัพได้ สองพันหนึ่งร้อย ลูกนั่นเอง อ่ะ บากิ นี่ เราจะไปอัพบากิกันนะครับ ก่อนอื่นเลยดูพลังโจมตีกับเลือดก่อนนะ ก่อนที่จะไปอัพนะครับ สี่ล้านสาม พลังโจมตี สี่ล้านสาม นะ เลือด สามสิบเอ็ด ล้าน เพิ่มค่าศักยภาพ ดูซิว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรที่น่าอัพบ้างนะฮะ อันนี้สายว่องไวนะ บากิเป็นสายว่องไว ผมจะอัพพลังโจมตีก่อนเลยครับ เพราะว่ามันมี skill ที่ skill damage นะฮะ โจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ อัพไปเลย ห้าร้อย ลูก กดแช่ค้างได้เลยนะ การอัพค่าศักยภาพพวกนี้นะฮะ เต็ม โอเคครับผม ใช้ตัวรีจากคิงมาครับ ลูกกงลูกแก้วดีดกลับมาเต็มเลย <laughs> พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเนี่ย อ่ะ อัพพลังโจมตีไปแล้ว ต่อไปความเร็วโจมตีก็สำคัญเช่นเดียวกัน กดค้างไปเลยครับ กดแช่ค้างไปเลย ความเร็วโจมตีจะได้แบบโจมตีแบบรวดเร็วนะอะไรประมาณนี้กดแช่ค้างไปเลยครับ แป๊บๆเดี๋ยวก็เต็ม ค่าศักยภาพ สองพันหนึ่งร้อย นะฮะ โอเค อัพไปแล้วพันลูกนะรอบนี้ โอเคครับผม ความเร็วโจมตีนะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดยอด ตอนนี้อัพไปแล้วพันลูกนะครับ หนึ่งพันทับสองร้อย เอ้ย หนึ่งพันทับสองพันหนึ่งร้อย ต่อไปผมจะอัพช่อง critical นะฮะ เผื่อบางทีการโจมตีปกตินะติดคลิติดคลิ <laughs> น้องๆหลายคนถามเข้ามานะ การโจมตีที่แบบว่าโจมตี skill อ่ะมันติด critical ได้เปล่า ผมคิดว่านะไม่ได้ การติด critical เนี่ยคือการโจมตีปกตินั่นเองถึงติด cri นะฮะ การโจมตีปกติ อ่ะ เผื่อแบบว่าตาไหนที่แบบว่าไม่ไม่ได้ใช้ skill อะไรประมาณนี้ตีธรรมดาติด cri โป๊กโคตรแรงอะไรประมาณนี้ โอกาสติด cri นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage damage ที่แบบว่าความรุนแรงในการ critical นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่เพิ่มเข้ามาจากการอัพค่าศักยภาพนะครับ อ่าต่อไปครับความแม่นยำ ผมจะอัพความแม่นยำแล้วกัน ตอนที่แบบโจมตีปกตินะ อาจจะแบบ แม่นยำโดนด้วยคิด้วยอะไรประมาณนี้ผมจะอัพไปเลยห้าร้อยลูกนะฮะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขยายยังไม่ถึง สองพัน นะครับยังไม่ถึง สองพันหนึ่งร้อย แบบผมนะ ให้เน้นอัพ หนึ่งกับสองไปก่อนนะเอ้ยไม่ใช่หนึ่งกับสองดิ สองกับสามพลังโจมตีกับความเร็วโจมตีให้ให้ให้อัพสอง สามนำแล้วกัน อันนี้ความแม่นยำเพิ่มเข้ามาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมอัพลูกแก้วไปห้าร้อยลูกนะ นี่ นี่นี่นี่และเหลือ อีกหนึ่งร้อยลูกผมจะไปเทที่พลังชีวิตนะครับ พลังชีวิตอัพไปหนึ่งร้อยลูกพอ โอเคได้ขึ้นมาหนึ่งร้อยลูกนะฮะพลังชีวิต อนาคตเนี่ยมันจะตันอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะฮะ แบบช่องละห้าร้อยนั่นแหละค่อยๆขยายค่าศักยภาพไปเรื่อยก็คือการเปิดกาชาบ่อยๆทำร่างแม็กอะไรประมาณนี้นะฮะ มันก็จะค่อยๆขยายขึ้นไป ไอ ดี ผมขยายไปถึง สองพันหนึ่งร้อย แล้วนะครับผม เออถ้าเกิดเพื่อนๆแบบว่ามีบากินะ จะอัพอะไรนำก่อนดีก็คือพลังพลังโจมตีก่อนเอออัพพลังโจมตีนำนะครับ ตามด้วยความเร็วในการโจมตีครับ สองกับสามนะบรรทัดสองกับบรรทัดสามนำแล้วกันที่เหลือค่อยกระจายกระจายไปนะฮะ อ่าผมอัพบากิครบละ สองพันหนึ่ง หลังจากนั้นผมจะเอาคิงถอดลงมา โยนบากิขึ้นไป มันก็จะกลายเป็นกระพริบ สองพันหนึ่ง ข้างบนน่ะสิบตัวนะ แล้วก็ข้างล่างสองตัวครับ ทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับ ที่อัพศักยภาพมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวกดออกไปทีนึงก่อน กดเข้าไปใหม่ อ่ะดูกระพริบพร้อมกันนะครับ สองพันหนึ่ง ข้างบนสิบตัว <laughs> โคตรเท่ สองพันหนึ่งร้อย ทั้งหมด สิบสอง ตัวครับ โอ้โห แจ๋วแจ๋วแจ๋ว อัพไปแล้ว สี่หมื่น ลูกป่ะเนี่ย สองหมื่น กว่าลูกนะ สองหมื่นสี่พัน ลูก สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สอง สอง ยี่สิบสี่ สองหมื่นสี่พัน ลูกนะครับ ประมาณโดยประมาณนะ อ่า โคตรเยอะ อัพไปได้ไงเนี่ย งงตัวเองเหมือนกันนะ สอง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อยู่ในหน้า guild war นะ กิลรอบนี้นะครับ ผมอยู่ระดับที่ หกสิบเอ็ด นะครับ เจอกับลำดับที่ แปดสิบเจ็ด นะครับ กิลลินนะ แอล ไอ เอ็น เอ็น นะ หวดป้อมที่มีแสงนะครับ นี่นี่นี่แบบป้อมไหนที่มีแสงนะ หวดก่อนเลย ป้อมมีแสง ป้อมนอกจะอยู่ที่ป้อมหกนะครับ การตี guild war เอาละ ข้างบนแหกไปแล้วนะครับ เหลือข้างล่าง อ่ะผมจะตีอันนี้ มา อัพศักยภาพมาพร้อมแล้วครับ ลุย เอาละครับผม มา โซโล่กันครับ เฮ้ย เขามีตัวบินครับ นี่ เอาตัวกันบินออกมา มาสอย เอามาสอย เอาละ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป กดกันบินออกมาสองตัวเลยดิ สอยมาสอย โอ้ย ป้อมเราเลือดลดนะครับ ป้อมเราเลือดลด โอ้ย ไถ ไถไปก่อน ไถไปก่อน โอเค จิกป้อมไปลูก จิกป้อมไป อย่างนั้น อย่างนั้น ถล่มป้อมไหม ตัวบินเนี่ย กดล้างก่อนนะ ตัวบินของผมนะ มีสองตัวนะ ตอนนี้ ก็จะมีพี่โบบินนะ แล้วก็กบบินนะครับ ตอนนี้ใช้ตัวบินอยู่สองตัวนะครับ ใน guild war เนี่ยดีมากๆเลยนะ ยิ่งมีตัวบินแบบว่าจี๊ดๆนะ บินเร็วๆเนี่ย บินไปจิกป้อมเร็วๆยิ่งดีนะ นี่กบบงกบบินก็มานะฮะ นี่ล่ะโจมตีไปวัยรุ่นเหลือยี่สิบวิกดล็อกเขาเลยสิเถาวัน ล็อกไว้ล็อกไว้ลุมสกรรมยำป้อม ลูกลูกไฟลงต่อไหม มา ลงเลย <laughs> monster หายหมดแล้วไอ้ศัตรูหายหมดแล้วนะ เหลือแต่ฝั่งเราเนี่ย โอเคเอ้า อ๋อลำน้ำหมดเวลาเหรอเนี่ย หันกลับมาตีเราเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ ดาบแรกก็ชนะไปนะครับ โอเค ดาบที่สองครับลุยต่อ ตึ๊บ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  ไป ตีป้อมที่มีแสงก่อนนะครับผม ความโหดร้ายของบากิ สองพันหนึ่งร้อย เอออัพบากิเสร็จลืมลืมไปส่องเลยว่าพลังโจมตีเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่องกันพลังโจมตีที่เพิ่มเข้ามานะครับ กับเลือดอะไรประมาณนี้เลือดรู้สึกจะอัพไปแค่ร้อยเองนะ ร้อยลูกร้อยลูก อืม นั่นแหละ ดีดไปลูกดีดไปหมากลุก ดีดกลับหลังไป ดีด ดีดไม่ทันนะมันบินมาแล้ว เดี๋ยวผมขอพัดหน่อยสิ เถาวัลย์รัดเลย ลูกไฟลงต่อเอาสิ กดล้างสถานะวิ่งออกมา เอาละครับผม กิววงกิววอนะครับผม ตีป้อมตีป้อมไหม เดี๋ยวจบกิววอนี่เดี๋ยวผมจะไป test ที่ พี วี พี หน่อยนะบากิมันจะเป็นยังไง รอบนี้น่าจะชนะได้อยู่นะครับ การทำลายป้อมของเราเยอะกว่านะครับผม โอเค ลุย ของเราโดนไปหนึ่ง ตัวบินบินมาจิกเราหนึ่งนะ จากสามร้อยเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้า โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวให้เพื่อนไปเปิดต่อนะครับข้างในนะฮะ อ่า ป้อมนอกเนี่ยคือเลขหก ป้อมในเนี่ยคือเลขแปดอ่าเราดูเราดูก็รู้เลยว่าป้อมเรืองแสงอ่ะไอ้ป้อมที่มีแสงใต้ป้อมอ่ะแสง เหลืองๆนะ อยู่ไหนก็หวดหวดตามแสงนั่นแหละครับผม การเล่นกิววอลประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม ออกไปดูบากินะ อ่า เมื่อต้นคลิปสี่ล้านเท่าไหร่สี่ล้านสามหรือปะเออสี่ล้านนิดๆใช่ไหมตอนนี้ขึ้นเป็นห้าล้านเก้า แจ๋วอยู่นะ เลือดตอนนี้ขึ้นเป็นสามสิบสองล้านนะครับ ก็ขึ้นมานิดนึง อ่าแต่ที่มันขึ้นเยอะคือพลังโจมตีนะพลังโจมตีตอนนี้ห้าล้านเก้าแล้วนะครับ เยอะมากๆใส่เกียร์กันนี้เลยนะฮะ เกียร์แบบนี้เลยดาบคิคุนะฮะ แล้วก็หน้ากากแอคชั่นนะ ชุดหน้ากากแอคชั่นแล้วก็หมอนของคิงครับผม ตามนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป พาบากิเนี่ยไปตะลุย พี วี พี กันสักหน่อย ทีมที่ผมจะเล่นก็เป็น combo ชิงแร่นะครับ แล้วก็เพิ่มแร่จากบากิกับโอลิเวอร์นะฮะ อ่ะไปลุยกัน พี วี พี มีอยู่สิบคนลุงนะครับ ไปตี พี วี พี กันยาวๆห้ารอบ ทีมนี้นะครับคุณจิมมี่ มีบากิเหมือนกันด้วยเขาอัพเก้าดาวแล้วนะ ไม่มีตัวบินนะครับ มาบวกเลย โอเค ลุยครับ อืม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 มา ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ บากิของเรา สุดยอดทีมศักยภาพ สองพันหนึ่งร้อย <laughs> ลูกกงลูกแก้วนี่ขยันเก็บมากลูกแก้วเยอะก็เยอะมากๆเลยนะลูกแก้วทีมผมเนี่ย ลูกกงลูกแก้วที่มันเยอะก็ขยันฟาร์มนะครับ ขนนกไม่หมดไม่นอนนะผมไปฟาร์มที่ stage หลักนะฮะ stage hard จบก็ไปต่อ stage หลักแบบปกติต่อนะ เออฟาร์มลูกกงลูกแก้วไปนะฮะ รอบนี้ชนะแล้วล่ะดูหนาแน่นกว่าทีมเราหนาแน่นนะผม โอเค ตีป้อมให้ดับไปเลยลูกโอเคครับผมรอบแรก win win นะฮะใสๆรอบแรกรอบแรกชนะใสๆนะ โอเค ไปกันต่อนะครับ ลุย ทีมนี้ บวกต่อนะฮะ ไม่มีตัวบิน ลุย ไปครับ ชวบชวบชวบเจอแบบพี่น้องชินจังนะครับ ชินจังกับฮิมา แต่ผมมากับบากิกับโอลิเวอร์นะครับผม จะเป็นยังไง ชึบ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  โอ้ มา เออดูทรงเราเยอะกว่านะดูทรงเรายังดูหนาแน่นกว่านะครับ โอ้ย พายุพัดจับแข็งเราหรือ เราดันออกมาแล้วฮะเราดันออกมาแล้วนะฮะ ดันไว้ลูกตีป้อม ตีป้อมดุมสกรรมยำป้อมโอเคครับผมเรียบร้อย ชนะไปนะ อืม โอเค ยามชนะก็จะท้องฟ้าสดใส <laughs> ไปกันต่อนะ ทีมนี้ เฮ้ย เจอแบบโคนี่นักโคนี่นักเรียนนะมัธยมปลายนะไม่ได้เห็นนานแล้วนะสำหรับตัวนี้ ยังมีคนใช้อยู่นะ โอ้ตัวชนเยอะเนี่ย สามตัวเลยนะครับ ดัตอดัมโคนี่นักเรียนนะผม บวกเลยไม่มีตัวบินครับ ไป บวกกันต่อยาวๆไป ชึบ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 ค่อยๆกดปล่อยตัวไปนะ ปั๊บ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  นายศิลปะสู้ๆ <laughs> จะชนะหรือเปล่าเนี่ยรอบนี้ กดออโต้คูณสองมาแล้วครับ โดนพายุพัดมา โอ้โดนโดนพายุพัดจับแข็งด้วยบอทฉลาดนะ เราดัน ดันออกมา ดันเราไม่ยอมดันออกมาเออต้องอย่างนั้น ดันออกมาเอออย่างนั้นนะครับ ไหวยังไหว ยังไหว โอเคนะรอบนี้ท้องฟ้าสดใสเช่นเคยครับผม ยามชนะนี่ท้องฟ้าสดใสจริงๆ อ่า เล่นมาสามรอบแล้วนะครับ ไปกันต่อ ทีมนี้ อุ้ยผมเจอ damage แสงครับซึ่งผมแพ้ทางนะ โอ้ยปั่นป่วนเลยครับ damage แสง ข้ามก่อนข้ามก่อน อุ้ยผมเห็นแล้วผมอยากมีมากเลยนะ damage แสงเนี่ย ทีมนี้เป็นไง โอ้ ลองหน่อยไหม ลองหน่อยลองหน่อยยังไม่ max ยังไม่ max <laughs> ยังไม่ max ขอลองหน่อยแต่ถ้า max นี่น่ากลัวนะจักรพรรดิล็อกจักรพรรดิล็อกนะเกือบ max แล้วเนี่ย บวกเลยแล้วกันไม่มีตัวบินนะ มา สักหน่อยสักหน่อยอยากลอง สู้ๆนะวัยรุ่น กดปล่อยตัวก่อนปั๊บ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  ปั๊บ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  เอาละ เราก็กดปล่อยตัวเองไปก่อนนะ พอแบบว่าแร่เราเริ่มลดน้อยเราค่อยแบบคูณสองอะไรวะเนี้ย ดูทรงแล้วท่าทางจะแพ้ครับผมเกียร์เขาน่าจะแน่นน่าดูเลยครับ อู้แรงเกิน ทีมนี้ก็แรงเกิน อู้แรงจริงเกียร์ดุแน่เลยอ่ะ สู้ไม่ได้ <laughs> สู้ไม่ได้เลยครับโอ้โหแน่นๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องหน่อยสิ อือหือ อาวุธลับของริวโกนะครับผม นั่นไง โอ้แน่นอนมีสี่ชิ้นด้วย เกียร์ใหม่เกียร์ใหม่ ของจริง โหยังยังเก่งอยู่ยังคงเก่งอยู่นะครับอาวุธลับของริวโก แสบมากเหมือนดาบคิคุเลยนะครับ อ่ะ ทีมถัดมาครับ นี่ก็แสบอยู่นะ อยากลองอยากลองเอาสักหน่อยนะ เนี่ย damage แสงจะ max อีกแล้วไอ้สองตัวเนี่ยผมแพ้ทางนะครับแต่อยากลองลองหน่อย ไม่มีตัวบินนะครับ ไปลุยกัน สักหน่อยสักหน่อย <laughs> สักหน่อยสักหน่อย มา เห็นชินจังก็อยากได้นะโห damage น้ำที่แรงมากนะครับชินจงชินจังเนี่ย ทีมสองอะ โอ้โหสู้ชินจังไม่ได้แล้วครับผม โอ้โหพี่คนนี้มันเก่งว่ะ อู้แพ้ครับผม สรุป สรุปแพ้ damage แสง โอ้แพ้ครับผมแพ้แพ้แพ้ มอบเลยครับถึงกับมอบเลยนะ เห็นแล้วอยากได้มากเลยนะเจสทรงเจสแสงบาวล็อกเนี่ย อืมทีมเรานี่มีแต่พิมพ์มืดนะฮะ ดูเกียร์เขาหน่อยสิ เราแพ้สองตา นี่ไง อาวุธลับของริวโก ใส่เจสแสงกับบาวล็อก แสบมาก เกียร์อื่นก็ไม่เท่าไหร่นะแต่ผมแพ้ damage แสงนี่แหละเป็นปัญหาเลยนะสำหรับ ไอ ดี ของผมนะครับ ชนะสามชนะสามแพ้สองนะครับผม ดูทีมที่เราชนะสิ ว้า เฮ้ยก็เกียร์ดีอยู่นะ เกียร์ดีอยู่ครับ โอ้ยชนะได้อยู่ทีมที่สองที่เราชนะมาเป็นไง ตรงนี้แบบมันยังเกียร์ยังไม่เท่าไหร่ ทีมสาม ชนะมาเป็นไง มันยังไม่เท่าไหร่ ก็จะมีแพ้ไอ้เกียร์ใหม่ๆนี่แหละแล้วก็ damage แสงนะนี่พวกนี้ นี่แหละ พวกนี้แบบจะเกียร์ดุนิดนึงนะครับก็เลยแพ้เข่านะครับผม เอ รายการรายการวัยรุ่น อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ บากิของผมก็อัพศักยภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สองพันหนึ่งร้อย นั่นเองนะผมโจมตีเกือบหกล้านเนี่ย <laughs> วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย